Hello everybody สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐานกันนะคะคำที่ แปดสิบเอ็ดถึงร้อยสิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนคำศัพท์กันนะคะ ฝึกออกเสียงและเขียนคำศัพท์กันนะคะคำแรกนะคะครูฝ้ายทำตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่ง habit habit แปลว่านิสัยค่ะ นักเรียนก็เขียน h หางยาวแบบนี้นะคะ h a b i t แบบนี้นะคะคำต่อไปค่ะ นักเรียนเขียนเองนะคะ haircut การตัดผม half ครึ่งหนึ่ง hang glider เครื่องร่อน happen เกิดขึ้น hear ได้ยิน heavy หนัก hero วีรบุรุษ hiking การเดินเขานักเรียนเพิ่มนะคะ ตรงนี้เพิ่มสระเอนะคะ ต่อไปค่ะ his history ประวัติศาสตร์นะคะ history นะคะ นักเรียนเขียนให้ครบนะคะ ในหน้านี้ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ ต่อไปนะคะ หน้าต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะทำตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่ง hobby งานอดิเรกนักเรียนก็เขียนค่ะ H O B B Y หางยาวแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ hole แปลว่ารูค่ะ horn เขาสัตว์ค่ะ ต่อไปค่ะ houseware เครื่องใช้ในบ้าน iron เตารีด itch อาการคัน jackfruit ลูกขนุน jasmine ดอกมะลิ jewelry เครื่องเพชรพลอย kind ใจดี นักเรียนก็เขียนคำศัพท์ให้ครบนะคะคำที่ เก้าสิบเอ็ดถึงร้อย นะคะ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะคำที่ ร้อยหนึ่งถึงร้อยสิบ นะคะครูฝ้ายทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะ kiwi แปลว่าผลกีวีนะคะ K N I W I แบบนี้นะคะะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะ knock แปลว่าเคาะค่ะ koala หมีโคอาล่า lake ทะเลสาบ laugh หัวเราะ law กฎหมาย learn เรียน leave ออกจาก lend ให้ยืม light แสงหรือเบา ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ให้ครบนะคะคำที่ แปดสิบเอ็ดถึงร้อยสิบ นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้มาให้ครูฝ้ายตรวจนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.